สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ มาชวนคุยกัน เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงท่าทีของหน่วยงานกำกับดูแลที่สำคัญมากหน่วยงานหนึ่ง ก็คือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ หรือก.ล.ต.สหรัฐที่เราเรียกกันสั้น ๆ นะครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับวงการสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะว่าท่าทีของก.ล.ต.สหรัฐเนี่ยส่งผลกระทบไปทั่วโลกจริง ๆ นะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราได้มานี้ก็น่าสนใจมาก คือมีการพูดถึงว่าก.ล.ต.สหรัฐเนี่ยได้ออกมาแสดงท่าที เหมือนกับว่าเป็นการขอโทษสังคม ที่เคยมีท่าทีแข็งกร้าวต่อคริปโตมาก่อน แล้วก็ยังบอกด้วยว่านี่คือ SEC ยุคใหม่ มันก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ มันแค่ปรับภาพลักษณ์ หรือว่ามีความหมายอะไรมากกว่านั้น เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ
การที่องค์กรใหญ่ระดับก.ล.ต.สหรัฐนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยจะค่อนข้างเข้มงวดมาก แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการกำกับดูแลตลาดทุนมาก ๆ การออกมาใช้คำพูดลักษณะนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ มันน่าจะสะท้อนว่าอาจจะมีแรงกดดันภายใน หรือว่ามีการทบทวนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
เพราะต้องไม่ลืมว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขา หรือแม้แต่การส่งสัญญาณเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่ในอเมริกา แต่มันเหมือนเป็นบรรทัดฐานที่หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกจับตาดูอยู่ แล้วก็อาจจะเอาไปปรับใช้ด้วยค่ะ
ผลกระทบมันกว้างกว่าแค่ในสหรัฐจริง ๆ ด้วยนะครับเนี่ย โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันจากคำแรกเลยดีกว่าครับคำว่าก.ล.ต.สหรัฐขอโทษสังคมที่เคยแข็งกร้าวต่อคริปโต ไอ้คำว่าแข็งกร้าวตรงนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรบ้างครับ ในมุมมองของการกำกับดูแลที่ผ่านมา
คำว่าแข็งกร้าวหรือ harsh เนี่ย ถ้าในบริบทนี้มันตีความได้หลายอย่างค่ะ ถ้าเราดูจากสิ่งที่ก.ล.ต.สหรัฐทำมาในอดีตนะคะคำนี้อาจจะหมายถึงการบังคับใช้กฎหมายเดิมๆที่มีอยู่นะคะ แบบเคร่งครัดมากๆกับอุตสาหกรรมคริปโต ซึ่งหลายครั้งก็ถูกมองว่า เอ๊ะ กฎหมายพวกนั้นมันอาจจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้โดยตรงหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความไม่ชัดเจนขึ้นมา
ครับ
นอกจากนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องการดำเนินคดีกับพวกแพลตฟอร์มหรือโปรเจกต์คริปโตต่างๆ หรือการออกมาพูดที่เน้นแต่เรื่องความเสี่ยงเป็นหลัก หรือแม้แต่กระบวนการทางกฎหมายที่มันยืดเยื้อยาวนานจนอาจจะดูเหมือนแบบว่าไปขัดขวางการพัฒนาในมุมของผู้ประกอบการนะคะ
อ๋อ คือเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่าแนวทางเดิมเนี่ย มันอาจจะถูกมองว่า
ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ หรืออาจจะสร้างอุปสรรคอยู่บ้างประมาณนั้นไหมครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ ที่จะตีความไปทางนั้น การใช้คำว่าแข็งกร้าวเนี่ย อาจจะเป็นการยอมรับแบบอ้อมๆ ว่าวิธีการเดิมๆมันก่อให้เกิดแรงเสียดทาน หรือว่าโดนวิจารณ์เยอะ ทั้งจากคนในวงการเอง หรืออาจจะจากนักการเมืองนักวิชาการด้วย ทีนี้พอมาถึงคำว่าขอโทษ การที่หน่วยงานระดับนี้ออกมาแสดงท่าทีเหมือนขอโทษเนี่ย มันน่าสนใจมากนะคะ
มันน่าสนใจยังไงครับ เพราะดูเผินๆก็อาจจะเหมือนแค่แสดงความรับผิดชอบทั่วไป
มันน่าสนใจเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหน่วยงานกำกับดูแลเขามักจะระวังมากๆค่ะ ในการใช้คำพูดที่อาจจะถูกตีความได้ว่า เป็นการยอมรับว่าเคยทำอะไรผิดพลาดไปในอดีต การขอโทษแบบนี้ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เป็นการยอมรับผิดทางกฎหมายตรงๆนะคะ แต่มันอาจจะบ่งบอกว่าเขาเริ่มตระหนักแล้วถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากท่าทีเดิมๆ ผลกระทบที่ว่านี้ก็อาจจะมีหลายด้าน เช่นทำให้นวัตกรรมในประเทศมันโตช้าลงหรือเปล่า หรือทำให้ธุรกิจเลือกที่จะย้ายไปโตนอกสหรัฐแทน หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนเรื่องกฎเกณฑ์ที่ทำให้นักลงทุนหรือสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขาลังเลไม่กล้าเข้ามาในตลาดนี้เต็มตัวนะคะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ คือมันอาจจะเป็นสัญญาณว่ากลตสหรัฐกำลังพยายามหาจุดสมดุลใหม่ หลังจากที่แนวทางเดิมอาจจะส่งผลลบมากกว่าที่คิดไว้
เป็นไปได้ค่ะ หรือมองอีกมุมการขอโทษครั้งนี้อาจจะเหมือนการ reset ความสัมพันธ์กันใหม่ เป็นการส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์เพื่อเปิดทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายในอนาคต เหมือนเป็นการปูทางให้เกิดการพูดคุยหรือทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมในรูปแบบที่มันสร้างสรรค์มากขึ้น แทนที่จะเป็นการเผชิญหน้าอย่างเดียวเหมือนที่เคยถูกมองในอดีต ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ 2 ที่เชื่อมกันพอดีเลยค่ะ
อ๋อ ประเด็นเรื่อง SEC ยุคใหม่มาแล้วใช่ไหมครับ คำนี้ยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าคิดก็ไปอีกนะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ การประกาศว่ายุคใหม่มาแล้ว พ่วงมากับการขอโทษเนี่ย มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยค่ะ ว่าตั้งใจจะเปลี่ยนจริง ๆ ชัดเจนมาก
แล้วคำว่ายุคใหม่เนี่ย ในทางปฏิบัตินี้มันจะหมายถึงอะไรได้บ้างครับ ฟังดูมีความหวังนะ แต่ก็ยังค่อนข้างจับต้องยากนิดหน่อย
ใช่ค่ะคำว่ายุคใหม่เนี่ยมันตีความได้กว้างจริง ๆ แต่ถ้าให้ลองวิเคราะห์จากบริบทนะคะ มันน่าจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับที่สำคัญเลย ไม่ใช่แค่ปรับเล็กๆ น้อยๆ อาจจะเป็นอย่างแรกคือการปรับมุมมอง perspective shift จากเดิมที่อาจจะมองคริปโตผ่านเลนส์ความเสี่ยงเป็นหลัก ก็เปลี่ยนมาเป็นการมองที่มันสมดุลขึ้น คือยอมรับเรื่องศักยภาพด้านนวัตกรรม ประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วย ควบคู่ไปกับการจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสม
อืมอืม
อย่างที่ 2 อาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนโยบาย policy change อาจจะมีการออกกฎเกณฑ์หรือแนวทางปฏิบัติ guidelines ที่มันชัดเจนมากขึ้นสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ แทนที่จะเอากฎหมายเก่ามาปรับใช้ ซึ่งมันมักจะสร้างความสับสนอยู่เรื่อยๆ นะคะ
ครับ
อย่างที่ 3 ก็คือการปรับแนวทางการกำกับดูแล regulatory approach อาจจะหันมาเน้นการทำงานร่วมกับผู้ประกอบการมากขึ้น engagement หรือใช้แนวทางที่มันยืดหยุ่นกว่าเดิม เช่นเอา sandbox มาใช้ หรือเน้นให้ความรู้มากกว่าจะลงโทษอย่างเดียว อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ฟังดูเหมือนเป็นการยกเครื่องวิธีคิดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีทำงานนิด ๆ หน่อย ๆ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีมองสินทรัพย์ดิจิทัลไปเลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็น่าสนใจมาก
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ เพราะการใช้คำว่ายุคใหม่เนี่ย มันสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเป็นพื้นฐาน fundamental change เลยนะคะ แล้วพอเราเอาสองส่วนนี้มาต่อกัน คือการยอมรับผลกระทบจากความแข็งกร้าวในอดีตผ่านการขอโทษเนี่ย และการประกาศทิศทางใหม่คือยุคใหม่ มันเหมือนเป็นการส่งสารที่ครบเลยว่า เรารู้ปัญหาแล้วนะ และเรากำลังจะแก้ด้วยแนวทางใหม่ เป็นแพ็กเกจที่ดูเหมือนจะตั้งใจสร้างความเชื่อมั่นครั้งใหม่เลยค่ะ
แต่ก็น่าจะมีคนสงสัยเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ นี่เป็นการปรับท่าทีจริง ๆ จังๆ หรือเป็นแค่การประชาสัมพันธ์ เพื่อลดแรงกดดันเฉยๆ หรือเปล่า เพราะช่วงที่ผ่านมากลตสหรัฐเองก็เจอคดีความ แล้วก็โดนวิจารณ์จากฝั่งอุตสาหกรรมคริปโตค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ
มันต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำต่อไปจริง ๆ ค่ะ การประกาศยุคใหม่ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง แรงจูงใจจริง ๆ เบื้องหลังอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเห็นก็ได้ อาจจะมีปัจจัยภายนอกอื่น ๆ เช่น แรงกดดันทางการเมือง หรือความต้องการรักษาความสามารถในการแข่งขันของสหรัฐเองในเวทีโลกด้านฟินเทค หรืออาจจะมีการเปลี่ยนตัวบุคลากรภายในกลตเองก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าแรงจูงใจจะเป็นอะไรก็ตาม สัญญาณที่ส่งออกมาตอนนี้ มันก็มีความสำคัญในตัวมันเองแล้วค่ะ
ครับ แล้วผลกระทบในภาพรวมล่ะครับ การที่กลตสหรัฐส่งสัญญาณแบบนี้ออกมา มันจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงไหนบ้าง
โอ้โห ผลกระทบนี่มีหลายระดับเลยค่ะ ระดับแรกเลยนะคะ คือภายในสหรัฐเอง มันอาจจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรกับนวัตกรรมมากขึ้น ผู้ประกอบการอาจจะกล้าพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือสถาบันการเงินอาจจะมั่นใจมากขึ้น ที่จะเข้ามาลงทุนหรือให้บริการเกี่ยวกับคริปโต ถ้าหากว่ามีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนตามออกมาจริง ๆ นะคะ ครับ ระดับที่ 2 คือระดับโลกอย่างที่คุยกันไปตอนต้น ท่าทีของกลตสหรัฐเนี่ยมักจะเป็นเหมือนตัวชี้นำหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศอื่น ๆ ที่อาจจะยังลังเลอยู่หรือยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกับคริปโตดี ก็อาจจะใช้แนวทางใหม่ของสหรัฐเนี่ยถ้ามันออกมาจริง ๆ เป็นต้นแบบหรืออย่างน้อยก็เป็นจุดอ้างอิง ในการกำหนดนโยบายของตัวเอง อันนี้ก็อาจจะนำไปสู่การปรับกฎระเบียบในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อการยอมรับคริปโตในวงกว้างมากขึ้นก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนระดับที่ 3 ก็คือผลต่อตลาดโดยตรงเลยค่ะ สัญญาณเชิงบวกจากหน่วยงานกำกับดูแลรายใหญ่ ๆ เนี่ย มันมักจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะ ซึ่งอาจจะสะท้อนออกมาในเรื่องของราคาสินทรัพย์ดิจิทัล หรือปริมาณเม็ดเงินลงทุนที่จะไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการเปลี่ยนแปลงท่าทีครั้งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงตามสัญญาณที่ส่งมาเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของวงการคริปโตเลยนะครับ ทั้งในแง่กฎระเบียบนวัตกรรม แล้วก็การยอมรับในระดับสากลด้วย
ใช่ค่ะ มันมีศักยภาพที่จะเป็นแบบนั้นได้เลย แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า นี่เป็นเพียงสัญญาณที่เราตีความจากข้อมูลที่ปรากฏออกมา การจะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้หรือไม่เนี่ย ต้องรอดูการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมต่อไป ว่าจะมีการออกกฎหมายใหม่ แนวปฏิบัติใหม่ หรือการเปลี่ยนวิธีทำงานที่ชัดเจนตามมาไหม
เข้าใจครับ งั้นถ้าจะลองสรุปภาพรวมที่เราคุยกันมาทั้งหมด ก็คือเรากำลังเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงท่าทีครั้งสำคัญมาก ๆ จากกลตสหรัฐ ซึ่งเป็นผู้เล่นหลักในการกำกับดูแลตลาดทุนโลกเลย สัญญาณนี้ก็มี 2 ส่วนหลักๆ คือ การแสดงท่าทีคล้ายๆ การขอโทษ ต่อสิ่งที่ถูกมองว่าแข็งกร้าวในอดีตต่อวงการคริปโต และก็มีการประกาศการเข้าสู่ยุคใหม่ของการกำกับดูแลในเรื่องนี้ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงการปรับมุมมองนโยบายและก็แนวทางปฏิบัติ ให้มันเป็นมิตรมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ และตอนเปลี่ยนแปลงนี้มันสำคัญยิ่งกว่าแค่เรื่องในสหรัฐอย่างเดียวนะคะ เพราะมันส่งผลต่อความเชื่อมั่น บรรยากาศการลงทุน แล้วก็แนวทางการกำกับดูแลในระดับโลกเลย ตอนนี้ตลาดและผู้กำหนดนโยบายทั่วโลกก็กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ว่ากลตสหรัฐจะเดินหน้าไปทางไหนต่อจากนี้
ครับ การที่หน่วยงานที่เคยถูกมองว่าค่อนข้างจะเข้มงวด ระมัดระวัง อย่างกลตสหรัฐเนี่ยออกมาส่งสัญญาณแบบเนี้ยมันก็เป็นการส่งข้อความที่ทรงพลังเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเบื้องหลังจริง ๆ จะเป็นอะไรก็ตาม มันก็เปิดพื้นที่ให้กับการตีความ แล้วก็ความคาดหวังใหม่ๆ เกี่ยวกับอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัล ภายใต้การกำกับดูแลนะฮะ
แน่นอนค่ะ มันเป็นการเปิดบทสนทนาใหม่ขึ้นมา หรืออย่างน้อยก็เปลี่ยนโทนของบทสนทนาเดิมไปพอสมควรเลยค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงท่าทีแบบนี้ก็อาจจะส่งผลต่อมุมมอง แล้วก็การตัดสินใจของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนี้ทั่วโลกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนที่อาจจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ผู้พัฒนาที่อาจจะรู้สึกว่าบรรยากาศมันเอื้อมากขึ้น หรือแม้แต่ผู้กำหนดนโยบายในประเทศอื่น ๆ ที่อาจจะต้องกลับมาทบทวนแนวทางของตัวเองบ้าง
ใช่ค่ะ และจากข้อมูลที่เรามีที่พูดถึงการขอโทษ แล้วก็ยุคใหม่เนี่ยนะคะ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคำประกาศเหล่านี้มันจะกลายเป็นรูปธรรมจริง ๆ ได้ยังไง ยุคใหม่ที่ว่าเนี่ยหน้าตาในเชิงกฎระเบียบมันจะเป็นแบบไหน จะมีการออกกฎหมายหรือแนวปฏิบัติที่มันชัดเจน แล้วก็ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือเปล่า และคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของสมดุลค่ะ กลตสหรัฐในยุคใหม่เนี่ยจะสามารถสร้างสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างภารกิจหลักคือการปกป้องนักลงทุน ซึ่งอันนี้ละเลยไม่ได้เลย กับการส่งเสริมนวัตกรรมในอุตสาหกรรมที่มันโตเร็วมาก แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยจะทำได้แบบยั่งยืนและมีประสิทธิภาพจริง ๆ หรือไม่ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ ที่การกระทำในอนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ค่ะ